บอนสีตุ๊กแก บอน rare item ที่ยิ่งมีสีแดงมากยิ่งมีราคา นักพัฒนาบอนสีได้พัฒนาจนมีสีแดง มากถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ บนพื้นใบ เราไปดูความสวยของน้องกันค่ะ